ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขา
โอ้โหท่านผู้ชมครับ มีนา ปรากฏว่าร้อนหนักจริงๆท่านผู้ชมร้อนมากๆเนี่ยตอนนี้พอถึงช่วงเวลาประมาณสายๆเนี่ยทำอะไรยากเลยฮะ ตากแดดเนี่ยดำเมี่ยมแล้ว ท่าน <laughs> ผู้ชมเอาวกมาที่เรื่องอินทผลัมของเราท่านผู้ชมอินทผลัมนะ นะครับนี่เริ่มมาตั้งแต่แปดปีที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังกันหน่อย <laughs> ว่าประสบการณ์และบทเรียนของการ ได้ทำในเรื่องของอินทผลัมเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะเริ่มตั้งแต่นู่นแหละแรกๆเลยท่านผู้ชม นะแรกๆเลยอ่ะ สองคนที่เป็นหัวหอก ของการทำอินทผลัม ของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย จรินทร์ธีระแก้วและก็สมศักดิ์กลิ่นมนทาท่านผู้ชม นะแล้วก็ ให้ผมไปดูนู่นดูนี่ไปดูเก็บข้อมูลแหละครับท่านผู้ชม นะทั้งเก็บข้อมูลการปลูกการดูแลการรักษา ผลผลิตนะครับนะรสชาติเป็นอย่างไรคือตอนนั้นมันไม่มีที่เปรียบเทียบไง เราชิมเสร็จปุ๊บมันมันก็ฝาดนะฮะพอมารู้วันนี้คือมันฝาดนะนะครับก็มีรสหวานๆว่าอร่อยดีประมาณนั้น นะครับ แต่ก็ มันก็มี วิวัฒนาการของการค้นพบค้นเจอมาเรื่อยๆท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายสายพันธุ์นะณเวลานั้นขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะท่านผู้ชมนะ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง ในช่วงเวลานั้นที่ ได้ชิมได้ดูกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้เห็น นะครับ เขาเรียกว่าผลผลิตของแต่ละสายพันธุ์นะครับ คือเวลานั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเออ มันจะมีสายพันธุ์ที่สามารถที่จะทานได้หลากหลายอะเนาะนะครับเราก็มองว่าเออมันก็เป็นอย่างเงี้ยอินทผลัมนะท่านผู้ชม นะครับปรากฏว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ทานผลสุกท่านผู้ชมฮะ ทานผลสุกนะครับ คือในประเทศไทยเราเนี่ยพอเป็นการทานผลสุกไปแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนที่ผลแก่จัดเนี่ยเออรสชาติมันฝาดฮะมันบางบางบางพันธุ์นี่มันฝาดเยอะด้วยนะท่านผู้ชมนะ บางสายพันธุ์นี่มันฝาดเยอะด้วยจนทานไม่ได้วางกัดแล้ววางแต่บางคนเนี่ย บางคนเนี่ยเขาก็นึกถึงในเรื่องของสรรพคุณทางยาไง นะนะรสฝาดนี่แหละดีนักนะครับช่วยในเรื่องของการ ดูแลระบบ การเดินอาหารอะไรประมาณนี้เอออันนี้มันก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับคือคือคนนึกถึงในเรื่องของสรรพคุณทางยาก็ว่ากันไปแต่โดยส่วนใหญ่คนก็อยากจะทานให้อร่อยนะครับตามรสนิยมของคนไทยเราท่านผู้ชมนะครับก็จนนั่นแหละฮะท่านผู้ชมได้เห็นสายพันธุ์อ้าวได้ให้ผู้ชมได้ชมกันเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมครับ เอาละท่านก็สอบถามผมมา หลายท่านหลายคนเยอะนะครับ อินทผลัมสายพันธุ์บาฮีแดง บาฮีแดงหนึ่งสามหกท่านผู้ชมเนื้อเยื่อเออ มีให้มีให้ปีกว่าแล้วท่านผู้ชมต้นปีกว่าแล้ว หลายท่านที่เกษียณอายุราชการบอกว่าจะเอาไปปลูกนะไปปลูกไปไว้ดูแลเอาไว้ดูชื่นชมผมก็ต้องคุยกับท่านว่าเอ๊ะ ไปปลูกไว้เกษียณนี่อย่าเอาเป็นเอาตายนะไม่เอานะ อืมทำก็ประมาณว่าทำแบบอ่าเป็นงานอดิเรกนะเป็นงานอดิเรกเอาไว้เชยไว้ชมได้ชิมเอาเท่านี้พอนะ ประมาณว่าจะต้องไปตากตามก็ไม่ไหวไม่ไหวร่างกายมันจะทรุดโทรมนะครับอายุไม่ยืนไม่เอา ทำต้องทำให้อายุยืนคือให้มีความสุขนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาออกลูกออกผลมาบุตรหลานก็จะได้มารวม นะภาษาอีสานบอกมาตุ้มมาโฮมกัน <laughs> นะครับ บาฮีเนื้อเยื่อนะบาฮีแดงเนื้อเยื่อหนึ่งสามหกนะท่านผู้ชมครับต้นสวยๆนะท่านผู้ชม คัดเลือกคัดสรรให้ท่านนะครับซึ่งก็มีหลายท่านนะ บอกว่าอยากได้ราคาณเวลานี้นะครับสวยดี <laughs> ราคามันถูกตอนนี้นะครับก็ ในราคานี้แต่ว่าขออนุญาตฝากเลี้ยงไปหน่อยนะครับ สามสี่ เดือนเดี๋ยวพร้อมก็จะมารับไปปลูก นะครับก็ตามข้อตกลงกันนะครับผมขออนุญาต ท่านดูแลผม ค่าเลี้ยงดูหน่อยนะต้นละต้นละสิบบาทต่อวันนะว่าอย่างนั้นนะฮะเดือนหนึ่งก็สามร้อย นะครับต้นละสามร้อยดูแลนะท่านผู้ชมนะส่วนบางท่านบางคนเนี่ยท่านผู้ชม นะ เนื่องจากว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมเอ้าเออเนื่องจากว่าเนื่องจากว่า พอ ผมเนี่ย ขนส่งกับบริษัทขนส่งเขาบ่อย เขาบ่อยเยอะๆเขาก็เลยจัดโปรให้ผมท่านผู้ชม เขาจัดให้ผมเห็นว่าเออวิเชียรก็ส่งของใหญ่ๆหนักๆนะครับราคาก็เยอะอยู่นะ ท่านก็เลยว่าเอาอย่างนี้วิเชียร เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูง
เห็นแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ ผลสดของบาฮีแดงหนึ่งสามหกเนี่ย สีแดงท่านผู้ชมทรงกลมดก นะลูกดกลูกใหญ่หวานกรอบอร่อยท่านผู้ชมครับ นี่สนใจใช่ไหมล่ะอยากจะปลูก <laughs> ผมมีต้นสวยๆให้ท่านปีกว่าแล้วท่านผู้ชม นะฮะบาฮีแดงหนึ่งสามหกเนื้อเยื่อปีกว่าแล้วนะครับ ต้นสวยๆทรงสวยๆไม่ใช่ต้นนี้นะอันนี้คนละสายพันธุ์กัน นะครับเอาไปดูกัน ต้นบาฮีแดงหนึ่งสามหกต้นสวยต้นใหญ่ขนาดไหนไปดูกันนะครับแล้วท่านสนใจอะไรยังไงแล้วค่อยว่ากันเจรจาความเมืองกัน นะ <laughs> ท่านผู้ชมนะ อ่าไปดูต้นบาฮีแดงหนึ่งสามหกท่านผู้ชมเนื้อเยื่อฮะพอเนื้อเยื่อ นำเข้ามานะนำเข้ามาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับตอนนี้ต้นใหญ่แล้วนะแบ่งกันแบ่งกันนะครับส่วนกระผมก็จะเหลือไว้ที่สวนบ้าง ท่านที่อยากจะได้ก็นำไปขยาย ขยายสายพันธุ์กันนะครับเอาไปปลูกที่สวนทำ ทำไร่ทำสวนของท่านให้เจริญเติบโตให้มีผลผลิตที่ดีกันไปดูต้นสวยขนาดไหนบาฮีแดงหนึ่งสามหกท่านผู้ชมครับ เอาล่ะท่านผู้ชมครับ กระผมขออนุญาต เปิดโปรโมชั่นดับร้อน <laughs> นะ ดับร้อนคลายร้อนกันหน่อยนะครับ ท่านที่สั่งซื้อ ต้นอินทผลัมสายพันธุ์เนื้อเยื่อนะครับบาฮีแดงหนึ่งสามหก นะ ราคาตามที่ว่านี้ สำหรับวันนี้จนกระทั่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคม นะครับผมขออนุญาตเปิดโปรโมชั่นคลายร้อน นะครับให้กับท่านทุกท่านด้วยผมฟรีค่าส่งนะผู้ชมนะ ฟรีค่าส่งทั่วราชอาณาจักรเพราะว่าผมได้รับโปรโมชั่นมาจากขนส่งเขาอีกทีหนึ่ง เขาเห็นใจผมเขาบอกว่าเอาอย่างนี้นะลดให้ ลดค่าส่งให้วิเชียรสงสาร <laughs> ฉะนั้นกระผมก็เลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมก็จะ ฟรีค่าส่งให้ท่าน นะครับท่านที่สั่งผมมาวันนี้ผมจัดใส่ถังใหญ่เลยสองใบเพราะว่าต้นเขาสูงแล้วนี่ ต้นสูงแล้วใส่ใบเดียวไม่ได้ ใส่ไปถังหนึ่งเสร็จปุ๊บอีกถังหนึ่งเอาปิดบนปับนะแล้วก็ทำอย่างนี้เจาะรูระบายอากาศให้น้ำ เชือกร้อย นะครับเชือกร้อย กันโครงการอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยไปถึงมือท่านปลอดภัย นะครับซึ่งบริษัทขนส่งเขาก็จะมีระบบการประกันด้วยเอานะท่านผู้ชมนะเออ นะครับสั่งซื้อวันนี้ฟรีค่าจัดส่งทั่วราชอาณาจักรนะฟรีกันไปเลย วันนี้ถึงสิบห้ามีนาคมนี้เท่านั้นเป็นการโปรโมชั่นดับร้อนเพราะว่าอากาศร้อนมากๆนี่เหงื่อตกเลย <laughs> เหงื่อตกเลยนะผู้ชมเอาละครับขอบพระขอบพระคุณอย่างสูงนะผู้ชมครับสั่งกันเข้ามานะเดี๋ยวผมจะได้จัดการให้ท่านและในส่วนท่านที่ฝากเลี้ยงกันไว้นะก็ตามเดิมนะท่านผู้ชมนะ เออตามเดิมตามเดิมนะครับเดี๋ยวถ้าว่าจำนวนมันมากมายอะไรยังไงปุ๊บเนี่ยเราเราค่อยว่ากันเนาะเออจะมีการลดหลั่นลดอะไรยังไงกันไปตามปกติของการซื้อการขายแหละนะท่านผู้ชมนะ นะครับ ว่ากันมาตามนั้นสั่งกันเข้ามาของดีก็มีจำนวนไม่มากแต่ว่าก็มีพอที่จะบริการท่านอยู่นะท่านผู้ชมนะเอ้าขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับ อีกทางเลือกหนึ่งท่านผู้ชมที่เคารพครับนะบาฮีแดงคูเวตหนึ่งสามหกเพาะเมล็ดตัวเมียนะครับนะเราตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับขยายสายพันธุ์นิ่งกันแล้วเนี่ยนะครับก็ได้ทำการมาตรวจ ดี เอ็น เอ ให้รู้ว่าเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียต้นสวยมากงามจริงๆนะผู้ชมครับ แตกใบขนนกเป็นที่เรียบร้อยคนใหญ่คนอวบสวยเห็นไหมเล่าดูดูสินะ น่าปลูกใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม นะครับ ราคาจับต้องได้เนาะเออนะครับราคาจับต้องได้ ผมฟรีค่าส่งให้ท่านนะท่านผู้ชมนะอ่าฟรีค่าส่งให้นะครับสั่งกันมาเลยนะแต่ถ้าหากว่าสั่งหลายๆต้นมาหน่อยเดี๋ยวแถมอีก <laughs> เดี๋ยวแถมตัวผู้นะแถมตัวผู้ต้นใหญ่ๆ วี สามสิบสอง แดงจัมโบ้อินเดียให้ไปอีกเอาไปเป็นพ่อสายพันธุ์นะผู้ชม <laughs> นี่ฮะนะครับอินทผลัมบาฮีแดงนะครับหนึ่งสามหกพ่อเมล็ดตัวเมีย นี่เห็นไหมชี้ให้ดูชี้ให้ดูว่าสวยแค่ไหน นะครับ นี่ฮะเอาไปนี่ปลูกได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องผิดหวังละไม่มีความว่าผิดหวังให้ท่านแล้ว นะครับ ท่านก็จะได้ของดีๆกันไปแบบนี้นะผู้ชมนะฮะได้ของดีกันไปในการที่จะขยับขยายสายพันธุ์ นะเอาไปปลูกกันเถอะไม่ผิดหวังแหละท่านผู้ชมครับ เอาไปปลูกแล้วไม่ผิดหวังนี่นะฮะ นะฮะบาฮีแดงนะผู้ชมใครๆก็ชอบ <laughs> อร่อยเนี่ยสีแดงใช่ท่านผู้ชมครับนะเนื้อหนาหวานกรอบ นะแก่จัดนี่หวานสนิทเลยนะนะครับหวานสนิทเลยท่านผู้ชมตอนแก่จัดเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้เลยล่ะไม่มีผิดหวังท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนท่านที่พอไหวที่จะเอาเนื้อเยื่อต้นสิบแปดเดือนไปเนี่ยสิบแปดเดือนเนี่ยต้นนะฮะเอาไปปลูกนะครับได้เลยท่านผู้ชมไม่นานเดี๋ยวก็ออกลูกแล้วท่านผู้ชมฮะนะ นะนี่ฮะแล้วเราก็จะได้สายพันธุ์ดีๆไปกันนะท่านผู้ชมเอ้านี่ฮะท่านผู้ชมครับ รีบด่วนรีบด่วนกันนะเออนะครับช้าเดี๋ยวก็หมดอีกแล้วนะ หลายๆท่านก็อยากจะได้ไปประดับที่สวนของท่าน บางคนบอกว่าเอาไปเชยชมนะครับเอาไว้ปลูกทานเองอะไรประมาณนี้แล้วแต่ท่านผู้ชม นะครับแล้วแต่ท่านสิทธิ์ของท่านนะสิทธิ์ของท่านที่สามารถที่จะ เลือกที่จะทำกันได้ท่านผู้ชมครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้